นี่คือหลวงพ่อกวย แห่งเมืองชัยนาท ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หาชมได้ยากนะครับ แท้ๆไม่ค่อยได้พบได้เจอกันนะครับ แต่นี่ก็เป็นพระแท้ครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ความคมชัดนะครับ ถึงผ่านการใช้หนักมาพอสมควร ตัวหนังสือก็ยังคมชัดครับ สูงตง่า ลึก คมชัดทุกตัวนะครับผม สวยงดงามมากๆดูหน้าตาท่านนะครับ ก็ยังคมนะครับขนาดผ่านการใช้หนักมาพอสมควร ซึ่งก็เป็นภาพราคาหลักหลายๆแสนนะครับไปหาล้านนะครับหลายๆล้านนะครับถ้าสวยๆนะครับ อย่างนี้ก็กด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมฝากไอดิตมาด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม